ความน่ารักของพ่อพลายเอกชัย เล่นกับน้องต้าควานช้าง นี่เขาเรียกความรักความผูกพันครับ พ่อพลายเลือกแล้ว มาเยี่ยมพ่อพลายได้นะครับ เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับที่ท่านจะได้ชมบารมีสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อพลายเอกชัยซึ่งคนที่มาหาพ่อพลายเนี่ยสัมผัสกันมาแบบ แทบจะทุกคนนะครับ มากน้อยตามแต่บุญบารมีของแต่ละท่านนะครับ คนที่แย่อยู่แล้วก็จะได้ดีขึ้นจะได้แย่น้อยลงคนที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบารมีพ่อพลายเอกชัยอวยพรให้ประชาชนคนไทยนะครับทุกหมู่เหล่าทุกชาติทุกศาสนา ผู้ที่เคยคิดไม่ดีต่อท่านด้วย นะครับผู้ที่คิดดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไป ก็ขอให้พ่อพลายเอกชัยอภัยให้กับผู้ที่กระทำกับพ่อพลายเอกชัยทุกคนเลยขอบุญกุศลในครั้งเนี้ย ให้เป็นบุญกุศลแต่พ่อพลายเอกชัยก็ขอให้พ่อเอกชัยได้อภัยได้ อโหสิกรรมให้กับผู้ที่กระทำกับพ่อทุกคนเลย นะครับ เพราะว่าหลายท่านก็รับกรรมไปตาม ตามเหตุและผลวาระไปแล้วนะครับก็ขอให้ มีแต่สิ่งที่ดีๆต่อประเทศชาติต่อบ้านเมือง ต่อบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบของพวกเรานะครับ หากวันนี้เราปราศจากสถาบันพระมหากษัตริย์เราคงจะไม่มีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยทุกพระองค์นะครับปกปักรักษาแผ่นดินไทยมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลจนปัจจุบันนะครับประเทศเราเจริญรุ่งเรืองเป็นแผ่นดินทองได้นะครับเพราะมีบารมีของพ่ออยู่หัวในทุกรัชสมัยทุกพระองค์ มาตั้งแต่อดีตตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาอยุธยามาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสิน นะครับราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะครับ แล้วเราเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขแล้วก็มีช้างเผือกเนี่ยหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเราเองนี่ก็ ปัจจุบันไม่มีพระมหากษัตริย์แล้วแม้ว่าจะมีช้างเผือกก็ตามนะครับศรีลังกาก็ ไม่มีแล้วนะครับพระมหากษัตริย์ครับอินเดียก็ไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวแล้วในโลกตอนนี้นะครับที่เป็น ประเทศที่มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระประมุขของปวงชนชาวไทยและเป็นพ่ออยู่หัว และมีช้างเผือกคู่พระบารมีของพระองค์ท่านคู่แผ่นดินถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับพ่อพลายเอกชัยก็คือเป็นสมบัติของชาติเป็นสมบัติของคนไทยทั้งปวงนะครับ นะครับแล้วก็เป็นสมบัติของโลกของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับ ขอเชิญคนไทยนะครับ ท่านใดยังไม่มาจะใกล้จะไกลครับ เสียสละเวลาครับ ท่านใดอยู่หาดใหญ่อยู่เชียงใหม่ท่านนั่งเครื่องบินมาได้ครับ ลงที่ดอนเมืองมาหรือท่านใดขับรถมาเป็นครอบครัว สถานที่ใกล้ๆมีที่พัก มีแหล่งท่องเที่ยว มี รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะครับ ที่วัด พระพุทธบาทพระพุทธฉายนะครับ ท่านก็สามารถมาไหว้ได้นะครับ เป็นที่สักการะโด่งดัง นะครับ ของประเทศไทยด้วยนะครับ ครับก็ขอ อวยพรให้คนไทย มีโชคมีลาภนะครับ ข้าพระพุทธเจ้าเองในฐานะประชาชนคนหนึ่งผู้ดูแลปกปักรักษาพ่อพลายเอกชัยนะครับ ผมธนบดีพรหมสุขก็ ขอนะครับถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสนะครับ วันคล้ายวันประสูติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอพระองค์ท่าน ทรงมีพระสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ พระชนชีพยิ่งยืนนานนะครับ บารมีเปล่งเป็นพระมหาจักรพรรดิของโลก สาธุสาธุขอพระองค์ท่านจงแผ่บารมีถึงลูกหลานปวงชนชาวไทย นะครับ ขอให้คนไทยทุกคนอยู่ดีกินดี มีเงินทองมีกินมีใช้ ปราศจากโรคภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง นะครับ ขอบารมีของพ่อพลายชัยปกปักรักษาช้างทุกเชือกช้างทุกช้างในประเทศไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ ทุกประเภททั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ